ผีตายในกองเพลิง เผามันเลยสิวะ กูรับผิดชอบเอง นายณัฐพรคนที่ตัดผมเกรียนติดหนังศีรษะ ผิวคล้ำหน้าก้อคอสั้น ดวงตาปูดพอง กระแทกเสียงยุจ่าดำมือปืนรับใช้กับชาวเห็นแก่เงินที่มันหลอกเอาไว้ใช้ โกสินทร์เจ้านายใหญ่ ได้ส่งนายณัฐพรให้มากว้านซื้อที่ดินในหมู่บ้านนี้ เพราะรู้ว่ามีการสำรวจพบสายแร่ที่จะทำเงินอย่างมหาศาล ให้กับผู้เป็นเจ้าของที่ดินในอนาคต เรื่องพบสายแร่กำนันมากชายหนุ่มนิสัยดีมีดีกรีความรู้หูตากว้างไกลก็รู้เรื่องนี้ด้วย เพราะอย่างนั้นโกสินทร์ จึงสั่งนายณัฐพร ให้เป่าหูชาวบ้านปั้นแต่งเรื่องเลวๆใส่ร้ายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ชาวบ้านที่มีความคิดของตัวเองฟังแล้วไม่เชื่อแต่ไอ้ที่สมองหมาปัญญาควายและเห็นแก่เงิน พอถูกไอ้หน้าก็สนตะพายเข้าหน่อยก็เดินตามต้อยๆวันนั้นนายณัฐพรเก๊กหน้าว่า เผามันเลยไอ้กำนันนี่มันไม่ได้หวังดีกับชาวบ้าน เผาบ้านมันแล้วตะเพิดให้มันออกไปจากหมู่บ้านเราซะ อย่าให้มันเป็นตัวถ่วงความเจริญที่นี่ ใครคนหนึ่งทักออกมาว่า ถ้าเผาแล้ว เราถูกตำรวจจับล่ะ เฮ้ยกูรับผิดชอบเอง นายกูใหญ่ นายกูรู้จักกับตำรวจถ้ามีปัญหากูจัดการให้ มันคุยโวแค่นี้จ่าดำกับชาวบ้านโง่เง่าก็ฮึกเหิมเป็นการใหญ่ ยกขบวนอย่างกระแห่เถิดเทิงมุ่งไปบ้านกำนันมากไม่รอรี เฮ้ยเผาเลยเว้ยพวกเราเผาเลย จ่าดำตะโกนขู่กำนันที่เห็นแวบๆอยู่ในบ้านไอ้ณัฐพรคนหน้าก็สุมไฟใส่ฟืนต่ออีกว่า ไอ้กำนันมันคนเลว มันอมเงินที่รัฐบาลส่งมาสร้างความเจริญให้หมู่บ้านเรา เผาเลยเผาเลยเผาเลย ชาวบ้านก็หลงเคิมโห่ฮาป่าแต่ไม่มีใครกล้าเผาอย่างที่ร้องตะโกนกันสักคน นายณัฐพรจึงสะกิดไอ้มือปืนขี้ครอก ขยิบหูขยิบตาพยักพเยิดหน้าเป็นสัญญาณ เท่านั้นจ่าดำก็นำไปที่หน้าประตูรั้ว กว้างคบเพลิงในมือหมุนติ้วติ้วตรงลิ้วเข้าไปในตัวบ้าน ไอ้พวกที่ถูกจูงจมูกมาเห็นจ่าดำทำก็ทำบ้าง ไม่นานไฟสีแดงอมส้มก็ลุกท่วมบ้าน จ่าดำชะเง้อชะแง้มองหากำนันมาก ที่เห็นในบ้านแวบๆเมื่อครู่ ว่าเมื่อใดจะหนีออกมาเสียที แต่ไม่มีวี่แววเลยปรี่เข้าไปกระซิบไอ้คอสั้น ทำไมมาก มันไม่หนีออกมาสักที มึงจะห่วงอะไรมันมากนักหนาวะ ถ้ามันไม่หนีออกมามันก็ตายห่าอยู่ในนั้นแหละ แล้วถ้าตำรวจมา แล้วมันยังไม่ออกมาทั้งพี่ทั้งผมเป็นจำเลยแน่ แล้วจะอยู่รอตำรวจหาหอกอะไรวะ ว่าแล้วนายณัฐพร ก็เลี่ยงออกจากที่เกิดเหตุหายวับไปพร้อมกับไอ้มือปืนขี้ครอกของมัน กว่าไฟจะมอดก็ร่วมชั่วโมง ไอ้พวกที่พากันมาเผาหนีหายไปหมดแล้ว เหลือชาวบ้านใกล้เคียงมายืนดูซากอยู่ไม่ถึงสิบคนตอนที่กำนันมากกลับมาถึง เกิดอะไรขึ้นแก้วล่ะแก้ว แก้วตาอยู่ที่ไหน แก้วตาคือเมียสุดที่รักของกำนันมาก คนที่จ่าดำเห็นแวบๆอยู่ในบ้านคนนั้น เธอเห็นท่าไม่ดีวิ่งขึ้นบันได จะไปเอาปืนมายิงใส่แต่รีบร้อนก้าวพลาดตกบันได ล้มหัวฟาดสลบไปในตอนนั้น มารู้สึกตัวอีกทีก็เพราะสำลักควัน จะหนีก็ไม่ทันเสียแล้ว แก้วตามองลอดม่านเพลิงที่ลุกโชติช่วงออกมาเห็นไอ้ณัฐพร กับจ่าดำซุบซิบกันก่อนจะปลีกตัวเลี่ยงไป ด้วยแววตาอาฆาตตอนที่เปลวเพลิงติดเสื้อผ้าผมเผ้าเนื้อตัวผึบผับไปทั้งตัว เธอแสบร้อนสุดจะทนทานได้ ลงนอนดิ้นพลาดพลาดบนพื้น ก่อนเปลวเพลิงจะปิดลมหายใจคืนให้พระผู้เป็นเจ้าไปอย่างทุเรศทุรัง รุ่งขึ้นนายณัฐพรถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบสวน แต่แค่ไม่ถึงชั่วโมงมันก็เดินผิวปากลงจากโรงพัก สองวันต่อมา จ่าดำถูกตำรวจรวบตัวได้ที่โรงแรมในตัวจังหวัด ตอนกำลังนั่งซดกาแฟ ไอ้ตาพองเอ้ย ไหนบอกนายช่วยได้เสือกหลอกใช้กู ออกไปเมื่อไหร่กูตามไปยิงมึงทิ้งแน่ คืนนี้ทั้งมืดทั้งเงียบ ถนนรอบโรงพักเงียบ บนโรงพักก็เงียบ ไม่มีเสียงอะไรนอกจาก เสียงเล็บหมาขูดข่วนพื้นดิน หลังโรงพักดังฟุบฝับฟุบฝับ ดูวังเวงพิกล นอกจากเสียงเล็บแล้วพวกมันยังส่งเสียงอีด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  คล้ายมันกลัวอะไรสักอย่าง หมู่สันที่เข้าเวรคืนนี้ เห็นผิดปกติก็ลงไปดู แต่ไม่พบอะไร นอกจากหมาสองสามตัวในเงามืด จ่าดำที่นอนตะแคงหันหน้าเข้าข้างฝาในห้องขัง ทั้งอับทั้งชื้น รู้สึกมีกระไอความร้อน มาแตะแผ่นหลังวูบวูบวาบ และองศาความร้อนมันก็สูงขึ้นสูงขึ้น จนต้องเหลียวหลังไปมอง พอไอ้จ่าขี้ครอกหันไปมันก็ผงะ ใครไม่รู้ ร่างลุกเป็นไฟไปทั้งตัวยืนเท้าสะเอวอยู่นอกกรงขัง ก่อนจะก้าวขาพาร่างไฟลุกท่วมนั้น ผ่านกรงเหล็กเข้ามา คล้ายไม่มีซี่กรงขวางกั้นอยู่เลย เฮ้ย จ่าดำร้องเสียงแหบแห้ง เจตพูดบินอ้าวออกจากร่างอ้าปากค้างมองแน่นิ่ง ร่างดำเป็นตอตะโกที่เพลิงลุกโชน ยังกับเตาหลอมเหล็กนั้นค่อยๆยกมือชี้หน้าไอ้จ่ามือปืนอย่างโกรธคึ้งแค้นเคือง ซึ่งมันคิดว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนางแก้วตาเมียกำนันมาก อีแก้วตา มึงตายไปแล้วอีแก้วตา ผี แต่ร่างที่ห่อหุ้มไปด้วยเปลวเพลิงแดงฉานนั้น ย่างสามขุมเข้าหาอย่างรวดเร็ว โอ้ย อย่าเข้ามาเลยกูกลัว กูกลัวมึงแล้ว หมู่สันได้ยินเสียงจ่าดำแหกปากซะงั้นก็วิ่งตือเข้ามาหน้าห้องขัง ทันได้เห็นจ่าดำถูกไฟคอก ลุกท่วมตัว ล้มตึงลงนอนดิ้นพลาดพลาด เหมือนทุรนทุรายก่อนขาดใจตายไปอย่างทุเรศทุรัง เรื่องนี้พอได้ยินเข้าหูนายณัฐพรก็ยิ้มกลิ่ม ที่จะไม่มีใครซักทอดมาถึงมันอีกต่อ ไปก่อนจะรายงานให้โกสินทร์รับรู้ แล้วย้อนสั่งกลับมาว่า ไหนๆไอ้จ่าดำมันก็ตายไปแล้ว หรือก็ไปงานศพเมียไอ้กำนันมันหน่อย เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าลือไม่เกี่ยวข้องเรื่องที่เมียมันตาย ไอ้หน้าก้อคอสั้นยิ้มมุมปากพูดต่อว่า แล้วโยนความผิดให้จ่าดำไปทั้งหมด ใช่ <laughs> คืนนั้นนายณัฐพรตีหน้าเศร้าไปงานศพแก้วตาตามคำสั่ง ซึ่งตั้งแต่ก้าวขึ้นบนศาลาจนพระสวดเสร็จลงมาขึ้นรถจะกลับ ก็ไม่มีใครพูดกับมันสักคนเดียว ไอ้คอสั้นมันเลี้ยวรถออกประตูวัดไปได้หน่อยเดียว มันก็เห็นไฟอะไรสักอย่างสว่างเป็นจุดสุดปลายสายตาในความมืด บนถนนข้างหน้า รถยิ่งใกล้เข้าไปนายณัฐพรยิ่งสงสัย มันอะไรวะน่ะ ทีแรกก็นึกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟไหม้ จนกระทั่ง รถแล่นเข้าไปใกล้ มันถึงได้เบิกตากว้างครางในลำคอว่า คนนี่หว่าเฮ้ย มันทำอะไรของมันวะ ถึงได้ติดไฟไปทั้งตัวอย่างนั้น คนอย่างไอ้ณัฐพร ไม่มีความคิดที่จะลงไปช่วยแม้สักนิดเดียว แค่ชะลอดู แล้วจะเร่งเครื่องบึ่งผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่ร่างไฟท่วมตัวนั้น หันหน้าทำท่าจะปาดเข้ามาขอความช่วยเหลือ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู ไอ้คอสั้นตะโกนใส่หน้าแล้วทะยานรถพรวดไปเร็วจี พร้อมช้อนตาดูกระจกส่องหลัง หวังจะได้เห็นคนไฟไหม้นั้นดิ้นพลาดพลาดอยู่กลางถนนแต่มันกลับร้อง อ้าว หายไปไหนวะ หรือว่าตายหาไปแล้ว พอขาดคำมันก็ได้ยินเสียงดัง รม อะไรหนักๆที่ตกลงมา ให้รถไหวยวบยาบไปทั้งคัน เรียกนายณัฐพรให้ลดสายตาจากกระจกส่องหลัง ลงมองไปที่หน้ากระโปรงรถ แล้วใจหายวับไปฉับพลันร้องเฮ้ย ร่างที่ไฟลุกโชนนั้นอยู่ตรงหน้าห่างไปแค่เอื้อมมือเท่านั้น มีเพียงกระจกกั้นไว้เท่านั้น หน้าที่ดำเป็นตอตะโกขึงตาเขม็ง หน้าสยดสยองพองขน ภาพกระชากหัวใจนั้นทำไอ้ณัฐพรเส้นสายกระตุก ปล่อยมือจากพวงมาลัยขึ้นปิดหน้า ขาเกร็งเหยียบคันเร่ง จนรถเก๋งพุ่งพรวดออกนอกถนน ปรี่เข้าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง หน้ารถพังพินาศเหมือนกระดาษถูกขยำจนยู่ยี่ก่อนระเบิดดังสนั่นลั่นทุ่ง พระเพลิงแดงฉานเผาผลาญรถทั้งคันชั่วพริบตา นายณัฐพรพยายามผลักทั้งดันทั้งถีบ ให้ประตูรถเปิดออก แต่ประตูมันไม่ยอมเปิด ร่างไอ้ตาโปนหน้าก้อคอสั้นถูกไฟเผาสดๆดิ้นทุรนทุราย อยู่หลายอึดใจก่อนตายโหง เนื้อหนังละลายเป็นผุย เหลือแต่กะโหลกขาวเวอร์คารถ ไม่เกินชั่วโมงหลังจากนั้นไอ้เจ้ากลายโกศินทร์ ได้รับโทรศัพท์รายงานจากไอ้พวกชาวบ้าน ที่อยากได้หน้าเรื่องการตายของไอ้ขี้ข้ามัน พอโกศินทร์วางหูโทรศัพท์ไฟในบ้านก็ดับพึบลงฉับพลัน ความมืดครอบคลุมไปทั่วทุกมุมห้อง มันตะโกนสั่งลูกน้องว่า ใครไปดูหน่อยสิทำไมไฟถึงดับ เงียบกริบ ไม่มีใครตอบหรือขานรับเจ้านายมันสักคนเดียว เหมือนจะไม่ได้ยิน โกศินทร์ต้องตะโกนให้ดังขึ้นไปอีกว่า ใครอยู่แถวนี้มั่ง มาบอกให้รู้หน่อยสิไฟมันเป็นอะไร แล้วจะติดเมื่อไหร่เฮ้ย พอเสียงตะโกนขาดหายไป เสียงลูดปิดประตูห้องก็ดังขึ้น บานประตูเปิดอ้าออกอย่างเชื่องช้า แต่มองไม่เห็นใครสักคน นอกจากแสงไฟแวบๆเหมือนแสงเทียน แต่สว่างกว่ามากมาย ว่าไง ไฟจะมาเมื่อไหร่ เสียงมันขาดหายไปอย่างกับจมน้ำเท่านั้น ลูกกระเดือกโกสินทร์ก็อุดตันลำคอ มันนิ่งอึ้งทึ่งเสียววาบที่กลางกระหม่อม ตลอดลงมาถึงกกหูก้านคอ ร่างนางแก้วตาที่ไฟสีแดงอมส้มลุกโชน ยังกับพวกเล่นมายากลก้าวฉับๆผ่านบานประตู เข้ามาในห้องท่าทางขมึงถึงทีละก้าวทีละก้าว และทุกๆย่างก้าวที่แก้วตาเหยียบลงไปบนพรมผืนหนาที่ปูไว้ ติดไฟเป็นรูปรอยเท้ามาตลอดทาง ภาพที่เห็นล้วงหัวใจไอโกสินทร์เงือบหงายหายใจไม่ออก ก่อนชักตาตั้งด้วยความกลัว อย่างที่ไม่เคยกลัวเท่านี้มาก่อน แต่ดูจะไม่หนำใจแก้วตาเธอพาร่างลุกเป็นไฟย่างเท้าขึงตา ยื่นมือคว้าหมับจับคอหอยโกสินทร์ได้เหมาะเหม็งแล้วขย่ำ ดวงตาไอ้เจ้านายใหญ่เหลือกแทบจะทะลักออกมานอกกระบอกตา เปลวไฟลุกลามติดเสื้อผ้าผมเผ้าเนื้อหนังมังสา รวดเร็วเจ็บแสบปวดร้อนเป็นที่สุดแต่ไอ้โกสินทร์ไม่มีโอกาสปัดป้อง หรือแม้แต่จะร้องสักแอะ มันขาดใจตายไปด้วยความกลัว สั่งเผาบ้านใครไม่ได้อีกต่อไป ข่าวนี้สะพัดไปไวยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง กำนันมากฟังแล้วพนมมือจดหน้าผาก เปล่งวาจา เราจะต้องการให้ฟ้าดินรับรู้ ขอให้คนชั่ว ตกนรกหมกไหม เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้